ที่ Atomy สมาชิกของเรานั้นต้องมาเป็นที่หนึ่ง เพราะทุกๆคนคือส่วนสำคัญที่ทำให้ Atomy ก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง ทำให้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เราไม่เคยหยุดคิด หยุดพัฒนา เพื่อให้สมาชิกของเราดำเนินธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุด ในวันนี้ก็เช่นกัน เราขอนำเสนอ Atomy Pick Up Center โดยความร่วมมือจาก Actorem Solution ผู้นำด้านการบริหารจัดการโลจิสติกส์แบบครบวงจรในประเทศไทย ณ ตึก Ocean Tower 2 ที่ตั้งตระหง่านสูงใจกลางย่านอโศก บนถนนสุขุมวิทสถานที่ที่สะดวกทุกการเดินทาง ใกล้ BTS อโศก และ MRT สุขุมวิท ที่นี่เองหากสมาชิกขึ้นลิฟต์ไปยังชั้น 20 ก็จะพบกับ Atomy Pickup Center ซึ่งตั้งอยู่ในสำนักงานใหญ่แห่งใหม่ของ Atomy ประเทศไทย ถึงตรงนี้หลายท่านคงเริ่มอยากรู้แล้วว่า Pick Up Center ที่ว่านั้นคืออะไร และมีหน้าตาเป็นยังไง คำว่า Pick Up นั่นหมายความว่าจุดรับเมื่อบวกกับคำว่า Center ที่หมายถึงศูนย์รวมทำให้เราเดาได้ไม่ยากเลยว่า Pick Up Center นั้นก็คือ ศูนย์รวมที่เราสมาชิก Atomy ทุกท่าน สามารถเข้ามารับสินค้าที่สมาชิกทำการสั่งไว้ผ่านเว็บไซต์ของ Atomy ได้ทันทีที่ต้องการ เช่นถ้าหากสมาชิกสั่งซื้อสินค้าผ่านเว็บไซต์ Atomy หรือ Atomy Mobile Application ในช่วงเช้า ก็สามารถเข้าไปรับสินค้าได้ตลอดเวลาทำการ ไม่ว่าจะเป็นช่วงกลางวัน ช่วงบ่าย หรือช่วงเวลาไหนก็ตามที่ทุกท่านสะดวก โดย Pick Up Center เปิดทำการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 9 โมงถึง 6 โมงเย็น นอกจากนี้ Atomy Pick Up Center ยังมีอีกหลายบริการที่จะคอยดูแลและช่วยเหลือเหล่าสมาชิกทุกท่าน หากสมาชิกท่านใดมีโอกาสได้เข้ามาเยี่ยมชมสำนักงาน หรือเข้าร่วมสัมมนาที่สำนักงานใหญ่แห่งใหม่ของเรา สมาชิกทุกท่านสามารถเลือกชมสินค้า Atomy หลากหลายชนิดที่เราได้จัดเตรียมไว้ และแน่นอนว่าหากสมาชิกท่านใดต้องการจะสั่งสินค้า ในวินาทีนั้น ท่านก็ไม่จำเป็นที่จะต้องออกจากที่นี่ไปไหน ท่านสามารถสั่งสินค้าผ่านคอมพิวเตอร์ที่เราเตรียมไว้ให้ใน Atomy Pickup Center โดยการสั่งสินค้าผ่าน Atomy เว็บไซต์ ซึ่งจะมีขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ เข้าไปที่เว็บไซต์ atomy.com/th กดเข้าสู่ระบบ ใส่ username และ password ของท่าน กดเข้าสู่ระบบ กดที่หัวข้อ Shopping Mall คลิกที่สินค้าที่ท่านต้องการ กดสั่งซื้อทันที ในส่วนนี้ให้ท่านสมาชิกกรอกชื่อของผู้ส่ง และเลือกข้อมูลการจัดส่งเป็น Pickup Center คลิกที่ปุ่ม Select กรอกชื่อของผู้ที่จะมารับสินค้าและเบอร์โทรศัพท์ คลิกที่ปุ่มชำระเงิน ซึ่งท่านสามารถเลือกวิธีชำระเงินได้ถึง 3 ช่องทาง บัตรเครดิต เดบิต อินเทอร์เน็ตแบงกิ้ง โอนหรือฝากเงินเข้าบัญชี เมื่อเลือกวิธีชำระเงินได้ก็คลิกที่ปุ่มชำระเงินอีกครั้ง ระบบจะนำท่านสมาชิกเข้าสู่ระบบการชำระเงิน และการยืนยันตัวตน เมื่อท่านสมาชิกทำการกรอกข้อมูลเสร็จสิ้น ระบบจะทำการนำท่านกลับมาที่หน้าเว็บไซต์ของ ATOMY อีกครั้งหนึ่ง พร้อมคำพูดว่าการสั่งซื้อของท่านเสร็จสิ้นสมบูรณ์ หลังจากนั้นให้ท่านคลิกที่คำว่าพิมพ์ใบสั่งซื้อ เมื่อท่านได้รับใบสั่งซื้อแล้วปริ้นเอกสารออกมาก็ถือเป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอน ท่านสามารถที่จะสั่งซื้อสินค้าชิ้นอื่นต่อไป หรือออกจากระบบได้เลย หลังจากที่ได้ใบสั่งซื้อออกมาเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่ท่านต้องทำก็ง่ายแสนง่ายครับ เพียงแค่นำใบสั่งซื้อที่ท่านปริ้นออกมา ให้กับเจ้าหน้าที่ที่คอยบริการอยู่ด้านหน้าเคาน์เตอร์ และรับบัตรคิว จากตรงนี้เจ้าหน้าที่จะรับช่วงต่อดำเนินการจัดเตรียมสินค้าให้ท่าน ซึ่งจะมีขั้นตอนการเตรียมสินค้ายังไง เราไปดูกันครับ 1. คำสั่งซื้อของท่านจะถูกส่งผ่านมายังระบบหลังบ้านของ ATOMY และถูกอัปโหลดเข้าสู่ระบบการจัดการคลังสินค้า 2. เจ้าหน้าที่จะปริ้นใบ Picking Slip ซึ่งแสดงรายละเอียดว่าท่านสมาชิกสั่งสินค้าอะไรไว้บ้าง 3. เจ้าหน้าที่จะเดินไปหยิบสินค้าตามใบ Picking Slip 4. เมื่อได้สินค้าทั้งหมดมาแล้ว เจ้าหน้าที่จะสแกนใบ Picking Slip และสินค้าทุกชิ้นเข้าระบบคอมพิวเตอร์ เพื่อตรวจสอบว่าถูกต้องตามที่ท่านสมาชิกสั่งไว้หรือไม่ และตัดสต็อกออกจากคลังสินค้า 5. หากระบบคอมพิวเตอร์ตรวจสอบแล้วว่าเจ้าหน้าที่จัดเตรียมสินค้าถูกต้อง ระบบจะทำการจัดพิมพ์เอกสาร Packing Slip ออกมายืนยันอีกครั้ง 6. เจ้าหน้าที่จะนำสินค้าพร้อมทั้งเอกสาร Packing Slip ใส่ลงถุงอะโตมี่ 7. เจ้าหน้าที่จะประกาศเรียกคิว เพื่อให้ท่านสมาชิกนำเอกสารยืนยันตัวตน มารับสินค้าที่หน้าเคาน์เตอร์ตามลำดับ ด้วยขั้นตอนทั้งหมดนี้จะทำให้สมาชิกทุกท่านได้รับสินค้าอย่างครบถ้วนและเป็นขั้นตอน แต่ถึงแม้ว่าขั้นตอนเหล่านี้จะรอบคอบและรัดกุมมาก ทุกท่านก็ไม่จำเป็นต้องกลัวไปว่า ขั้นตอนต่างๆนี้จะทำให้ทุกท่านต้องรอนานกว่าจะได้สินค้าที่ท่านต้องการ เพราะว่าขั้นตอนทั้งหมดนั้นดำเนินการโดยเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญทำให้ใช้เวลาเพียงชั่วครู่เท่านั้นเองครับ แล้วสิ่งที่จำเป็นในการรับสินค้านั้นมีอะไรบ้าง กรณีที่ท่านมารับสินค้าด้วยตัวเอง 1. สำเนาเอกสารยืนยันตัวตน เช่น บัตรประจำตัวประชาชน ใบอนุญาตขับขี่ หนังสือเดินทาง ใบอนุญาตขับขี่สากล โดยท่านจะต้องลงลายมือชื่อ โดยการเซ็นชื่อเพื่อรับรองเอกสารสำเนาดังกล่าว 2. ใบเสร็จการสั่งซื้อสินค้า ซึ่งปริ้นได้จากเว็บไซต์ 3. ใบรับสินค้า ซึ่งในส่วนใบรับสินค้า ท่านสามารถมารับเอกสารได้ที่ Pick Up Center กรณีต้องการให้บุคคลอื่นมารับสินค้าแทน 1.
ใบแจ้งความประสงค์ให้ผู้อื่นรับสินค้าแทน
ซึ่งสามารถดาวน์โหลดจากเว็บไซต์ มีขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ หลังจากที่ท่านเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านคลิกไปที่หัวข้อดาวน์โหลดเอกสาร ท่านจะพบกับเอกสารที่ชื่อว่าใบแจ้งความประสงค์ ในการให้ผู้อื่นรับสินค้าแทน ให้ท่านคลิกไปที่ปุ่มดาวน์โหลด หลังจากที่ท่านได้เอกสารแล้ว สิ่งที่ท่านต้องทำก็คือ กรอกเอกสารให้ครบถ้วน และปริ้นเอกสารออกมาได้เลย 2. สำเนาเอกสารยืนยันตัวตนของท่าน เช่น บัตรประจำตัวประชาชน ใบอนุญาตขับขี่ หนังสือเดินทาง ใบอนุญาตขับขี่สากล โดยท่านจะต้องลงลายมือชื่อ โดยการเซ็นชื่อเพื่อรับรองเอกสารสำเนาดังกล่าว 3. ใบเสร็จการสั่งซื้อสินค้า ซึ่งปริ้นได้จากเว็บไซต์ 4. ใบรับสินค้า ในกรณีที่ท่านหรือบุคคลอื่นที่จะมารับสินค้าแทน ไม่มีเอกสารยืนยันตัวตนเหล่านี้ ก็จะไม่สามารถรับสินค้าได้ ซึ่งเป็นการป้องกันมิจฉาชีพที่อาจแอบอ้างมารับสินค้าครับ เมื่อท่านสมาชิกได้รับสินค้าแล้ว ถ้าหากท่านต้องการที่จะส่งสินค้าต่อไปให้กับสมาชิกท่านอื่น หรือบุคคลอื่น หรือหากท่านรู้สึกว่าสินค้านั้นมีจำนวนเยอะ จนท่านไม่สามารถนำกลับบ้านเองได้ พวกเราอะโทมี่ประเทศไทยก็จะไม่ปล่อยให้ท่านต้องลำบาก ออกไปหาที่ทำการไปรษณีย์เพื่อนำสินค้าส่ง หรือนำสินค้าทั้งหมดกลับไปอย่างยากลำบาก เพราะเรายังมีอีกหนึ่งบริการจาก Arctorium Solution ผู้นำด้านการบริหารจัดการโลจิสติกส์แบบครบวงจรในประเทศไทย ที่จะช่วยให้การรับสินค้าที่ Atomy Pick Up Center ของสมาชิกทุกท่าน กลายเป็นเรื่องง่ายขึ้นไปอีกระดับ นั่นก็คือบริการที่ชื่อว่า EMS Center บริการที่จะช่วยให้คุณสามารถส่งสินค้าทั้งหมดไปยังครอบครัว พี่ๆน้องๆ ตัวท่านเอง หรือสมาชิกท่านอื่น ไม่ว่าจะเป็นภายในประเทศหรือระหว่างประเทศได้อย่างสะดวกสบาย เพียงแค่ท่านสมาชิกกดลิฟต์ขึ้นมาชั้นที่ 23 ท่านก็จะพบกับจุดส่งสินค้าของ EMS Center ซึ่งที่นี่ท่านสามารถที่จะจัดแยกสินค้าที่ท่านได้รับมาจาก Pick Up Center หรือสิ่งของอื่นๆที่ท่านต้องการจะทำการจัดส่ง บรรจุลงกล่อง ซึ่งมีให้ท่านได้เลือกหลายขนาดตามความต้องการ อีกทั้งที่นี่ยังมีพนักงานที่จะคอยให้คำปรึกษา และช่วยเหลือท่านสมาชิก ยิ่งไปกว่านั้น หากท่านไม่สามารถนำสินค้าจาก Pick Up Center ชั้น 20 มาที่ EMS Center ชั้น 23 ได้ เราก็ยังมีเจ้าหน้าที่และรถเข็นคอยให้บริการเพื่อที่จะช่วยเหลือพาท่านและสินค้าขึ้นมายัง EMS Center ชั้น 23 อีกด้วยครับ โดยระยะเวลาในการจัดส่งมีตั้งแต่ภายในวันเดียวกัน ภายใน 1 วัน ภายในวันถัดไป หรือภายใน 2 วันทำการ ซึ่งในส่วนนี้จะขึ้นอยู่กับจำนวนสินค้าและจุดหมายปลายทางที่ท่านต้องการจัดส่ง ซึ่งข้อมูลในส่วนนี้เนี่ยสามารถสอบถามกับเจ้าหน้าที่หน้าเคาน์เตอร์ได้เลยครับคำถามที่หลายคนอาจสงสัย วันและเวลาเปิดทำการ เราเปิดทำการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ปิดทำการวันเสาร์อาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ หากวันใดมีการจัดงานสัมมนาที่สำนักงานใหญ่ ทาง Pick Up Center จะเปิดทำการจนถึงเวลา 21 นาฬิกา เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับท่านสมาชิกครับ สามารถเข้ามาสั่งสินค้าที่หน้าเคาน์เตอร์ และชำระเงินที่หน้าเคาน์เตอร์ได้หรือไม่ ในการสั่งซื้อสินค้า ทางเรามีคอมพิวเตอร์ไว้ให้บริการ โดยสมาชิกสามารถทำการสั่งสินค้าด้วยตนเอง ผ่านหน้าเว็บไซต์ และสามารถรอรับได้ทันทีที่จุดรับสินค้าภายในบริเวณ Pick Up Center ครับ สามารถมารับสินค้าบางส่วนแล้วฝากสินค้าบางส่วนไว้ได้หรือไม่ สมาชิกจะต้องรับสินค้าทุกรายการตามออเดอร์ที่ทำการสั่งซื้อ โดยไม่สามารถรับสินค้าหรือฝากสินค้าบางรายการไว้ได้ เพื่อป้องกันสินค้าสูญหาย สามารถนำสินค้าจากบ้านหรือศูนย์การเรียนรู้มาฝากไว้ให้สมาชิกคนอื่นได้หรือไม่ ทาง Pick Up Center จะไม่มีบริการรับฝากของ แต่ถ้าหากท่านต้องการส่งสินค้าให้กับสมาชิกท่านอื่น สามารถใช้บริการจัดส่งได้ที่ EMS Center ที่ชั้น 23 ครับ หากท่านสั่งซื้อสินค้าและรับสินค้าที่ Pick Up Center ทางศูนย์การเรียนรู้ที่ใช้งาน ยังสามารถรับค่าคอมมิชชั่นได้ตามปกติหรือไม่ หากท่านได้มีการลงทะเบียนสมาชิกศูนย์การเรียนรู้ไว้แล้ว ศูนย์การเรียนรู้ใดก็ได้ ทางศูนย์ยังคงสามารถรับค่าคอมมิชชั่นได้ตามปกติ สามารถเปลี่ยนแปลงหรือยกเลิกการสั่งซื้อได้หรือไม่ ภายในกี่วันทำการ มีขั้นตอนอย่างไร หากต้องการทำการเปลี่ยนแปลงหรือยกเลิกการสั่งซื้อ ให้ท่านทำการติดต่อแจ้งทีมลูกค้าสัมพันธ์ได้ที่เบอร์ 02 024 8926 ถึง 28 ภายในเวลาทำการ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ยกเว้นวันเสาร์ อาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ สามารถสั่งซื้อและรับสินค้าได้ทุกรายการหรือไม่ เพื่อความสะดวกในการสั่งซื้อและรับสินค้า ท่านสามารถตรวจสอบรายการสินค้าที่สามารถสั่งซื้อได้ที่หน้าเว็บไซต์ก่อนทำการสั่งซื้อสินค้า หากสินค้าไม่พอจำหน่าย ท่านจะเห็นข้อความเตือน และจะไม่สามารถสั่งซื้อสินค้าได้ การจับมือในวันนี้ระหว่างสองผู้นำ Atomy Thailand และ Arctorum Solution เพื่อสร้าง Atomy Pickup Center และ EMS Center ถือเป็นอีกก้าวที่ยิ่งใหญ่สำหรับ Atomy ประเทศไทย แต่แน่นอนว่ามันไม่ใช่ก้าวสุดท้าย อย่างที่เราสัญญาไว้ เราจะไม่มีวันหยุดคิด หยุดพัฒนา เพราะเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับเราไม่เคยเปลี่ยนแปลง นั่นก็คือความสำเร็จที่ยั่งยืนของสมาชิก Atomy ทุกๆ คนครับ
ครับสวัสดีครับทุกท่านครับป๊อปนะครับจาก Atomy ประเทศไทยนะครับ เมื่อกี้ทุกท่านก็คงจะได้ดูวิดีโอเกี่ยวกับของ Pick Up Center ไปแล้วนะครับ แล้วก็ในวิดีโอเมื่อกี้เขาก็มีพูดเอาไว้นิดนึงใช่ไหมครับว่าสามารถเลือกวิธีจ่ายเงินได้นะครับ แล้วก็อย่างที่ท่าน MD ได้กล่าวไปเมื่อวานตอนกล่าวต้อนรับแล้วว่าเราจะมีการเพิ่มนะครับระบบของการโอนเงิน หรือฝากเงินเข้าบัญชีของบริษัทเพิ่มขึ้นมานะครับ วันนี้นะครับป๊อปก็จะมาเล่านะครับอธิบายให้กับทุกคนฟังว่าระบบในการโอนเงิน หรือฝากเงินเข้าบัญชีของบริษัทเนี่ยต้องทำยังไงนะครับ อันดับแรกหน้านี้คุ้นๆไหมครับ คุ้นไหมครับ อันดับแรกที่ทุกคนเห็นกันชินตาอยู่แล้ว อันดับแรกที่มันเคยมีคือบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตใช่ไหมครับ และเมื่อปีที่แล้วปีนี้เนี่ยมันก็มีเพิ่มคำว่า internet banking ขึ้นมานะครับ แต่ตั้งแต่วันจันทร์เนี่ยถ้าทุกท่าน login เข้าไปจะมีเมนูที่ 3 เพิ่มขึ้นมาครับ ซึ่งเมนูที่เขียนว่าโอนเงินหรือฝากเงินเข้าบัญชีของบริษัท นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวป๊อปจะขออธิบายคร่าวๆนะครับ พอทุกท่านเลือกปุ๊บเนี่ยวิธีการโอนเงินหรือฝากเงินเข้าบัญชีของบริษัทใช่ไหมครับ มันจะมีเงื่อนไขและข้อตกลงต่างๆขึ้นมา ตรงนี้ขอให้ทุกท่านอ่านให้ละเอียดนะครับ แต่เดี๋ยวป๊อปจะอธิบายให้ฟังว่ามันคืออะไรยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยโอนเงินหรือฝากเงินเข้าบัญชีของบริษัท Atomy นะครับ บริษัทของเราจะใช้บัญชีในการรับเงินจากสมาชิก 2 ธนาคารครับ อันดับแรกก็คือธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ แล้วก็ธนาคารกสิกรไทยครับ นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวป๊อปจะเปิดให้ดูในหน้าถัดไปนะครับ ตรงนี้ตัวเล็กไปป๊อปมองไม่เห็นนะครับ เวลาในการสั่งนะครับ พอเลือกเสร็จปุ๊บนี่ข้างล่างใช่ไหมครับ ตรงนี้จะมีให้เลือกมันจะมีแถบให้เลือกครับว่าเราจะเลือกโอนเงินเข้าธนาคารอะไรของบริษัทนะครับ ถ้าเราตัดสินใจว่าเราจะเลือก SCB เราก็คลิกในช่องตรงตัวเลือกตรงนี้ให้เป็น SCB ครับ แต่ถ้าเกิดเลือกเป็น KBank นะครับหรือกสิกรไทย เราก็เลือกให้มาเป็นกสิกรไทยครับ ส่วนช่องข้างล่างครับ ตรงนี้จะมีเขียนว่าชื่อบัญชีเจ้าของธนาคาร ตรงนี้ เราตกลงกันเองแล้วกันครับว่า ขอให้เป็นชื่อของเจ้าของบัญชีที่โอนนะครับ หรือขอเป็นชื่อถ้าเกิดเราไม่ได้โอน เราเดินไปฝากเงินที่เคาน์เตอร์ธนาคาร ก็เอาเป็นชื่อผู้ฝากแล้วกันครับ ตกลงกันอย่างนี้เนาะทีนี้ ตรงนี้ครับ ยกตัวอย่างเช่น สมศรี อยากจะเลือกวิธีโอนเงินหรือฝากเงินเข้าบัญชีของธนาคารของบริษัท แต่สมศรีไม่มีบัญชี สมศรีไปฝากให้สมชายโอน ช่องตรงนี้ควรจะเป็นชื่อของสมศรีหรือสมชายครับ สมชายครับถูกต้อง ตรงนี้ขอให้เป็นชื่อบัญชีของผู้โอนนะครับของเจ้าของที่จะโอนครับ หลังจากนั้นนะครับ พอเราเลือกตรงนี้เสร็จปุ๊บ เราก็ไปที่กดตรงช่องสี่เหลี่ยมที่คำว่าตกลงครับ แล้วก็ไปขั้นตอนต่อไปได้เลย พอไปขั้นตอนต่อไปก็มันจะขึ้นมาว่าการสั่งซื้อเสร็จสมบูรณ์นะครับ โดยที่มีหมายเลขการสั่งซื้อขึ้นมา แต่ณตรงนี้ขอให้ทุกท่านรับรู้ไว้นะครับว่าแค่สั่งสินค้าเสร็จ แต่ยังถือว่าการชำระเงินยังไม่เสร็จนะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องข้อตกลงและเงื่อนไขบริการกันครับ ตรงนี้นะครับสำหรับบัญชีที่เราจะรับโอนเงินหรือฝากเงินนะครับ มี 2 อย่างที่ป๊อบบอกได้บอกไปมีทั้งธนาคารกสิกรไทย และธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ซึ่ง รหัสของกสิกรไทยนะครับ จะเป็นสาขาสุขุมวิท 13นะเป็นบัญชีออมทรัพย์ หมายเลขบัญชีตามนี้ได้เลยครับ ถ้าท่านใดอยากจะถ่ายรูปหรือจดก็จดได้เลยนะครับ ส่วนธนาคารไทยพาณิชย์ก็จะเป็นบัญชีดังต่อไปนี้ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทุกท่านตอนที่เลือกนะครับตอนที่เลือกบัญชีในหน้าของเว็บไซต์เนี่ยจะสามารถจดหรือถ่ายรูปได้อีกรอบนึงถามว่าจำเป็นไหมในการที่เราจะต้องรู้ไว้จำเป็นครับเพราะถ้าเกิดสมมุติว่าเราเดินไปเคาน์เตอร์ธนาคาร นะครับเราจะได้ไม่เสียเวลาเราก็ไปบอกเขาเลยว่าเราจะฝากเงินเข้าบัญชีอันนี้ของบริษัทอะโทมี่นะครับ พอหลังจากโอน คำว่าโอนเงินหรือฝากเงินใช่ไหมครับตรงนี้ทุกท่านก็คงจะทราบดีว่า โอนเงินเนี่ยทุกวันนี้เราสามารถโอนเงินได้หลากหลายแบบนะครับไม่ว่าจะเป็น mobile banking internet banking นะครับหรือ ATM ก็ได้ส่วนฝากเงินนะครับเราก็อาจจะเข้าเครื่องฝากเงินหรือไปที่เคาน์เตอร์ธนาคารแล้วฝากเงินก็ได้ แต่ทีนี้เนี่ยที่อยากจะแจ้งให้ทุกท่านทราบนะครับว่าการฝากเงินนะครับที่เคาน์เตอร์ธนาคาร บางธนาคารคิดว่าทุกธนาคารครับถ้าต่างเป็นต่อให้เป็นธนาคารเดียวกันแต่ต่างพื้นที่จะเก็บค่าบริการน่าจะ 20-30 บาทนะครับอันนี้ป๊อปไม่แน่ใจเหมือนกันซึ่งค่าบริการตรงนี้นะครับสมาชิกจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบด้วยตนเอง นะครับดังนั้น ถ้าจะให้แนะนำถ้าท่านใดสะดวกเป็น mobile banking นะครับหรือ internet banking จะสะดวกมากกว่าเพราะว่า mobile banking โอนข้ามธนาคารก็ไม่เสียเงินนะครับไม่มีค่าบริการอะไรต่อให้เราใช้กสิกรไทยต่อให้เราไม่ได้ใช้กสิกรไทยเราใช้กรุงไทยเราใช้กรุงศรีเราก็สามารถโอนเข้าไทยพาณิชย์หรือกสิกรของบริษัทได้โดยที่ไม่เสียค่าบริการนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับที่อยากจะแจ้งเตือนนะครับสมมุติว่าสมาชิกสั่งสินค้าออกมาราคา 1,000 บาทถ้วนนะครับและสมาชิกตั้งใจว่าฉันจะไม่โอนเงินผ่านมือถือฉันจะไปเคาน์เตอร์ธนาคารไปโอนดีกว่าไปฝากเงินเข้าบัญชีบริษัทดีกว่าถือเงินแค่ 1,000 บาทไปธนาคารบอกว่ามีค่าบริการ30 บาทค่ะ จบเลยนะครับเพราะว่าเงินออกมาปุ๊บโอนเงินที่จะเข้าบัญชีของบริษัทจะไม่พอนะครับจะเหลือแค่970 บาท ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะผ่านเคาน์เตอร์ธนาคารหรืออะไรก็แล้วแต่อยากให้สมาชิกระวังในเรื่องของค่าธรรมเนียมที่ธนาคารจะเก็บจากเรานะครับเพราะตรงนี้สมาชิกต้องรับผิดชอบเองและถ้าการโอนเงินหรือฝากเงินเข้าบัญชีของธนาคารไม่ครบตามจำนวนตรงนี้ยังถือว่าการชำระเงินตรงนั้นไม่ครบถ้วนนะครับตอนนั้นอยากให้สมาชิกระวังในจำนวนเงินตรงนี้ด้วยครับ แล้วก็เวลาโอนเงินหรือฝากเงินนะครับรบกวนเช็คให้ดีว่าชื่อบัญชีผู้รับใช่บริษัทอะโทมี่จำกัดหรือเปล่านะครับบางทีถ้าเกิดเรากดผิดไปเป็นที่อื่นเนี่ยอันนี้คือแก้ไขไม่ได้นะครับตรงนี้ต้องก่อนโอนรบกวนเช็คดีๆว่าเป็นบริษัทอะโทมี่จำกัดหรือไม่ นะครับ อันนี้เป็นภาพตัวอย่างนะครับว่าพอสั่งสินค้าเสร็จปุ๊บอันนี้มีทั้งไปผมเอาบัตรเดบิตนะครับไปเสียบตู้ ATM นะครับแล้วก็ไปที่เคาน์เตอร์ธนาคารบัตรเดบิตที่ผมโอนผ่าน ATM เนี่ยเป็นของกสิกรไทยนะครับส่วนเคาน์เตอร์ธนาคารของอันนี้ป๊อปใช้ของไทยพาณิชย์ครับ ไปถึงเนี่ยของตอน ที่โอนเงินด้วยตู้ ATM เนี่ยป๊อปก็กดหมายเลขบัญชีที่ป๊อปจดไปนะครับส่วนธนาคารไทยพาณิชย์ป๊อปก็ไปเขียนหมายเลขบัญชีของบริษัทอะโทมี่ให้เขาได้เลยครับ แล้วก็ทีนี้เงื่อนไขนะครับเรากลับมาดูเงื่อนไขกันต่อว่า หลังจากที่สมาชิกทำการสั่งซื้อสินค้าเสร็จนะครับ สมาชิกจะต้องทั้งโอนเงินหรือฝากเงินเข้าบัญชีบริษัทให้ครบถ้วนและถูกต้อง พร้อมกับแจ้งมายังบริษัทนะครับ มีเงื่อนไขว่าภายใน 48 ชั่วโมงนะครับ ภายใน 48 ชั่วโมง แจ้งได้ทางไหนบ้างครับ แจ้งได้ 2 ช่องทาง ทางอีเมลกับทาง LINE นะครับ อีเมลก็คือ atomyth.banking@gmail.com นะครับ หรือ Line เป็น atomyth.banking ตรงนี้ถ้าท่านใดสะดวกเพิ่มเพื่อนเพิ่มเพื่อนได้เลยครับ หยิบ QR code ใน Line มาสแกน QR ได้เลยครับ ตรงนี้นะครับถามว่าทำไมต้องภายใน 48 ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าถ้าหากเลย 48 ชั่วโมงไปแล้ว สมาชิกไม่ได้โอนเงิน ไม่ได้ฝากเงินเข้ามา หรือโอนเงินฝากเงินเข้ามา แต่ว่าไม่ได้มีการแจ้งนะครับ บริษัทจะยังไม่ได้ process ว่าคำสั่งซื้อนี้มีการชำระเงินเข้ามาเรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดผ่านไป 48 ชั่วโมงเนี่ยจะส่งผลอะไรครับ จะส่งผลทำให้วันลง PV ที่สมาชิกเลือกครั้งแรกไม่สามารถลงได้นะครับ ดังนั้นถ้าเพื่อจะให้ วันลง PV ของสมาชิกเป็นเหมือนเดิมอย่างที่เราเลือกไว้ตอนแรกนะครับ ช่วยรักษาเวลา 48 ชั่วโมงตรงนี้นะครับ แล้วก็พอเสร็จปุ๊บแจ้งมายกตัวอย่างในการแจ้งนะครับ อันนี้ป๊อปเชื่อว่าทุกท่านสะดวกที่จะส่ง LINE มากกว่าอีเมลนะครับ อันนี้เดี๋ยวป๊อปก็จะให้ดูว่าตัวอย่างในการส่งเป็นยังไงบ้างครับ ส่งมาอย่างนี้เลยครับ ถ่ายรูปหลักฐานการโอนเงินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสลิป ATM นะครับ หรือว่าเป็นสลิปที่ ฝากเงินจากเคาน์เตอร์ เราก็แจ้งเจ้าหน้าที่เข้าไปครับ บอกว่าโอนเงินนะ อันนี้เราฝากเงินแล้ว รหัสสมาชิกรหัสอะไรนะครับ แล้วก็หมายเลขการสั่งซื้ออะไรนะครับ เพื่อที่จะได้ให้เจ้าหน้าที่เขาสะดวกว่า อ๋อ รหัสสมาชิกคนนี้ หมายเลขการสั่งซื้อคนนี้จ่ายเงินเข้ามาแล้ว จะได้จับเข้าในระบบให้อย่างถูกต้องครับ ดังนั้นป๊อปถึงบอกว่ามันจำเป็นนะครับที่เราจะต้องจดหมายเลข order number หรือหมายเลขการสั่งซื้อนะครับ รวมไปถึงหมายเลขบัญชีของบริษัท เพื่อความสะดวกในการโอนเงินและฝากเงินของทุกท่านครับ ทีนี้นะครับอย่างที่ป๊อปแจ้งไปนะครับ ขอทวนอีกทีนึง ถ้าภายใน 48 ชั่วโมงนะครับ ไม่ได้ชำระเงินนะครับ หรือชำระเงินแล้วแต่ยังไม่ได้แจ้ง เราอาจจะไม่สามารถลง PV เป็นวันนั้นวันเดิมของสมาชิกได้นะครับ แล้วก็ ลูกค้าสัมพันธ์นะครับ ถ้าเกิดสมมติสมาชิกเนี่ยมีต้องการจะติดต่อสอบถามอะไร สามารถติดต่อแผนกลูกค้าสัมพันธ์ได้ในวันและเวลาทำการ ส่วน Line นะครับ Line หรือ Gmail นะครับที่เมื่อกี้ได้แจ้งไว้สำหรับเอาไว้รับการแจ้งว่าโอนเงินแล้วเนี่ยก็จะทำการเฉพาะเวลาทำการจันทร์ถึงศุกร์ในเวลาทำการเช่นกันครับ ดังนั้นเราก็เวลาที่สมาชิกส่งมานะครับ เราจะมีตัดรอบเป็นช่วงๆไปครับ วันหนึ่งเนี่ยอาจจะ 2-3 ช่วงนะครับดังนั้นถ้าเกิดสมาชิกแจ้งมา เราอาจจะไม่สามารถที่จะดึงเข้าระบบให้สมาชิกทันที แต่เราจะดึงพร้อมกันเป็นรอบๆไป ดังนั้นพอสมาชิกแจ้งมาเสร็จนะครับ อีกไม่กี่ชั่วโมงสมาชิกถึงจะสามารถเช็คได้ว่า ยอดการแจ้งโอนเงินของเราเนี่ยบริษัทรับรู้แล้วนะครับ แล้วก็ดึงเข้าในระบบให้เรียบร้อยแล้วครับ นะครับสรุปอีกทีนึงนะครับอันดับแรกนะครับทวนใหม่เลยในการสั่งซื้อนะครับถ้าสมาชิกอยากเลือกที่จะโอนเงินหรือฝากเงินเข้าบัญชีธนาคารของบริษัทนะครับให้เลือกวิธีนั้นนะครับจากนั้นเลือกว่าเราจะโอนเงินหรือฝากเงินไปยังธนาคารอะไรของบริษัทไทยพาณิชย์หรือกสิกรนะครับแล้วก็จดหมายเลขบัญชีเอาไว้ จากนั้นนะครับเราก็จดหมายเลขการสั่งซื้อ นะครับแล้วก็โอนเงินหรือฝากเงินเข้าบัญชีของบริษัทหลังจากนั้นแจ้งผ่าน LINE หรือแจ้งผ่านอีเมลของบริษัทซึ่งกระบวนการทั้งหมดนี้ขอภายใน 48 ชั่วโมงครับ ครับก็วันนี้นะครับสำหรับเรื่องของการโอนเงินหรือฝากเงินเข้าบัญชีธนาคารของบริษัทอะโทมี่จำกัดนะครับวันนี้ป๊อปก็ขออธิบายเพียงเท่านี้ครับไม่ทราบว่ามีคำถามอะไรไหมครับ ครับ ครับถ้าไม่มีคำถามยังไงวันนี้ก็ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ